สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี หกเจ็ด ก็จะมาตามดูต้นทุเรียน ที่ได้มีการสะสมอาหารเอาไว้นะครับ ก็เป็นทุเรียนโคกสามต้น ก็จะมาดูในเรื่องของกิ่งแขนงด้วย ว่าพอที่จะตัดออกได้หรือยังนะครับ สำหรับการสะสมอาหารที่ผมได้สะสมมานะครับ ก็เป็นการดึงยอด สองรอบ ตอนนี้ก็มียอด เล็กๆออกมา ซึ่งเป็นยอดที่สาม ต่อไปนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนสูตรปุ๋ย สำหรับการดึงยอด ที่ผมได้ดึงออกมาสองรอบ ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี ก็ใช้เป็นสูตร สิบสอง สามสาม นะครับ ก็ใช้ร่วมกับปุ๋ย อินทรีย์ สำหรับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็จะใส่ให้วันนี้ ก็เป็นการครบหนึ่งเดือน รอบที่แล้วผมก็ใส่ให้ไปเมื่อวันที่สามสิบของเดือนที่แล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปด ก็น่าจะประมาณ หนึ่งเดือนนะครับอยู่ในห่วงของหนึ่งเดือน ก็จะมีการมาตัดหญ้า นะครับตัดหญ้าบ้างนิดหน่อย ก็ตัดตรงปลายออกเนาะ ก็จะเป็นการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ก็คือปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ แต่สำหรับปุ๋ยอินทรีย์เคมีผมก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสูตรใหม่ ก็คือเป็นสูตร สามหกหก นะครับ ไนโตรเจนนี่สาม ฟอสฟอรัส อยู่ที่หก แล้วก็โพแทสเซียมหกนะครับ สำหรับปุ๋ย อินทรีย์เคมี ที่จะใส่ให้รอบต่อไปนะครับ เป็นการลดในเรื่องของไนโตรเจนลง ก็จะมีปุ๋ย เกี่ยวกับปุ๋ยเคมี มาใส่ให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็น สูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สำหรับปุ๋ยเคมีซึ่งเป็นสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ผมก็จะใส่ให้ไม่เยอะนะครับ ก็จะ โรยกระตุ้นบ้างนิดหน่อย ตัวหลัก ที่จะใส่ต่อไปก็คือปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งเป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เคมี สามหกหก นะครับ ก็ใส่ให้ทุกหนึ่งเดือน ก็จะสลับกับทางใบนะครับ ทางใบก็จะมี เกี่ยวกับ ซิงค์นะครับ ซิงค์ที่จะมาพ่นให้ ในเรื่องของอาการใบแก้วนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้เป็นซิงค์พลัสนะครับซิงค์พลัส มันก็จะไปช่วยในเรื่องของการส่งเสริม การออกดอกด้วยนะครับ สำหรับซิงค์พลัสเนาะ ก็จะพ่นเป็นระยะระยะนะครับ ก็คือใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ขี้ไก่อัดเม็ดหนึ่งเดือน แล้วก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตรสามหกหกนะครับก็ใส่ให้ทุกหนึ่งเดือนเหมือนกันแล้วก็พ่นเกี่ยวกับ ซิงค์พลัสสลับกันไปนะครับ ส่วนปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่ ผมก็จะใส่ให้ไม่เยอะนะครับ ก็จะกระตุ้น แช่รอบเดียวนะครับแปดยี่สี่ยี่สี่ เดี๋ยวเข้าไปดูในเรื่องของกิ่งแขนงด้วยนะครับ ก็ดูสภาพของใบนะครับ สภาพของใบก็ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ กิ่งแขนงนะครับ ตอนนี้ก็ ยังถือว่าไม่แก่เต็มที่ ยังเป็นใบอ่อนอยู่ก็มีนะครับ ส่วนใบที่แก่แล้วก็มีนะครับเนี่ยใบที่อยู่ข้างล่างเนาะ กิ่งนี้ผมก็จะตัดออกนะครับตัดออก ก็ตัดออกไม่ ไม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะเจ็บกิ่ง ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ตัดช่วงนี้เนาะ ผมว่าจะดึงกิ่งออกมากิ่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้ เพราะว่ากิ่งด้านนี้มันจะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าเป็นการปลูกที่ ที่คิดผิดนะครับ ถ้าปลูกทุเรียนโคกสามต้นเนี่ยเราจะต้องเอากิ่งที่มันมีเยอะๆเนี่ยออกด้านนอก แต่ต้นนี้ผมก็ ปลูกครั้งแรกก็ต้นเดียวนะครับก็ไม่คิดว่าจะปลูก สามต้นเนาะ สภาพของใบนะครับ นี่แหละ สภาพของใบประมาณนี้ ดูฝั่งนี้นะครับ กิ่งแขนง ยังเป็นใบอ่อนอยู่นะครับยังเป็นใบอ่อนอยู่ ก็ยังไม่ตัดเนาะ นะครับ นี่นะครับกิ่งแบบนี้นะครับ กิ่งที่มันอยู่ท้องกิ่งเนาะเนี่ย ถ้าตัดออกนะครับ <laughs> โอกาสที่จะติดดอกมีสูงเลยนะครับเนี่ยมันอยู่ท้องกิ่งเนาะนี่นะครับ เนี่ยรอให้ใบใบแก่นิดนึงนะครับ ก็น่าจะอีกไม่กี่วันนะครับผมก็จะตัดออกตัดกิ่งแขนงพวกนี้ออกทั้งหมดนะครับ ตัดออกเลย อ่าแล้วในเรื่องของปุ๋ยนะครับในเรื่องของปุ๋ยอ่าที่เป็นการอ่าใส่ปุ๋ยเกี่ยวกับที่จะกระตุ้นให้ออกดอก อ่าถ้าเป็นทุเรียนโคกสามต้นนะครับสามต้นนี้แหละนะครับ อ่าผมก็จะเน้นหนัก ต้นใหญ่นะครับต้นที่มีอายุเยอะกว่านี่ครับต้นที่มันใหญ่เนาะ อ่าต้นนี้นะครับ ที่ คาดหวังเอาไว้นะครับ ว่า จะมีดอก อ่าส่วนสองต้นนะครับสองต้นนี้ นี่ครับ ต้นนี้กับต้นนั้น อ่าซึ่งมันยังยังเล็กอยู่นะครับ อ่าก็จะรอดู ว่า อ่าถ้ามีการติดดอกนะครับถ้ามีการติดดอก เดี๋ยวผมเข้าร่มนะครับมันแดด เดี๋ยวเข้าร่มนิดนึงนะครับ ถ้ามีการติดดอกนะครับสองต้นนี้ ผมก็จะดู สภาพของต้นก่อนนะครับ ว่า กิ่ง กิ่งของเขาเนี่ยพอที่จะ พอที่จะแขวนลูกได้ไหมนะครับเพราะว่าอายุยังน้อยอยู่นะครับ ต้นยังเล็กอยู่ ผมเองก็ไม่อยากจะไปบังคับนะครับ นี่ครับที่มันกิ่งประมาณนี้เนาะ เนี่ยกิ่งประมาณนี้นะครับ เนี่ย กิ่งเล็กนะครับ แต่ต้นนั้นกิ่งใหญ่ ต้นที่เป็นต้นใหญ่นะครับ แต่โคนต้นก็ใหญ่แล้วนะครับ โคนต้นก็ใหญ่แล้วเนาะ รากพรใหญ่เลย ประมาณสี่นิ้วนะครับสี่นิ้ว เนี่ย ดูรากพรนะครับรากพรขึ้น นะครับ สี่นิ้วกว่าๆนะครับโคนต้นเนี่ย ใหญ่นะครับต้นนี้ก็ใหญ่แล้ว ก็ต้องดูสภาพนะครับสภาพของกิ่งก่อนสภาพของต้นก่อน ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ เกี่ยวกับสองต้นนี้ ใบอ่อนเยอะนะครับต้นนี้ ก็มีการแทงยอดออกมา เยอะเลย ต้นนั้นก็ น่าจะ น่าจะตันแล้วนะครับใบน่าจะตันแล้วเนี่ย ก็มียอดอ่อนน่าจะเป็นใบสุดท้ายนะครับ ครับ ด้วงค่อม ด้วงค่อมกัด ด้วงค่อมก็เยอะนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้มาตามดูนะครับเกี่ยวกับการสะสมอาหารของต้นทุเรียน ที่จะมีการ ทำดอก ลองดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร เกี่ยวกับที่เราสะสมอาหารมาเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ